สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาสาธิตในการทำ e-book นั่นเองนะคะ นี่เป็นแบบสามารถเปิดดูเหมือนเปิดหนังสือจริงๆในชีวิตจริงเลย แต่ว่าเปิดในโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนี่นะคะ ก็เราสามารถแบบเหมือนเปิดใบเมนูดูได้เลยเนาะแบบเวลาเราแบบมีหลายๆเมนู แล้วแบบเรียงหลายๆหน้าละเกะละกะไปหมดอะไรอย่างนี้เราก็มาเรียงใส่อีบุ๊กง่ายๆแบบนี้ได้เลยสวยๆ เพื่อที่แบบ feel เหมือนเปิดหนังสืออ่านเลยนะ โอ้โห แบบง่ายๆ ฟรีด้วยนะเว็บนี้ ทำยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะจากตอนแรกในคลิปที่แล้วที่เราทำใบเมนูอะไรอย่างนี้แบบหลายๆเมนูเนาะเราก็มาที่แชร์ตรงนี้นะคะ แต่รอบนี้เราจะไม่ดาวน์โหลดนะคะ จะมาตรงที่เพิ่มเติมตรงนี้เลย และเราก็เลื่อนลงมาในหมวดของดีไซน์นะคะ ก็จะปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย นี่ กดคำว่าบันทึกปุ๊บ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวมันจะเด้งไปอีกเว็บหนึ่งนะคะ บอกว่าฟรีนะคะ บอกไว้เลย เว็บนี้ฟรีแน่นอนไม่เสียเงินเลย นี่ พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้กดนี่เลย ดูใน Hey Scene Flipbook เอ้ย ชื่อเว็บดีจัง นี่ กดเข้าไปเลย นี่ก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ ก็จะทำแบบ Flipbook ให้เรา นี่ก็จะเด้งมาเห็นปะ น่ารักนะ นี่เราก็เลื่อนเปิดดู แบบ จะได้ไม่ต้องเสียเงินแบบมาปริ้นใบเมนูเนาะ เราก็สามารถเปิดดูได้ในนี้เลย หรือแบบเวลาลูกค้าสั่งเมนูอะไรแบบนี้ เราก็สามารถให้เปิดในโทรศัพท์หรือ iPad หรือแบบจอในการสั่งเมนูได้นะคะ ไม่ต้องแบบมาปริ้นใบให้กระดาษเปื่อยอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ดูไฮเทคไปอีกแบบนึง ลูกค้าก็ชอบนะคะแบบนี้ มันดูแบบดูมีอะไรดีเห็นปะ แบบเหมือนเปิดหนังสือจริงๆเลย แต่ว่าแบบเปิดในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะคะ ก็เหมาะสำหรับที่แบบ ผู้ประกอบการที่มีหลายๆเมนูอะไรอย่างนี้ แบบอยากให้ลูกค้าดู ให้แบบไม่อยากให้แบบเปลี่ยน ดูหลายๆหน้า หรือแบบโอ้ยหลายเมนูเรียงกัน อันนี้ก็เรียงกันแบบมีระเบียบในอีบุ๊กของเรานั่นเอง ลูกค้าก็เปิดใช้ง่ายสะดวกนะคะ เหมาะสำหรับผู้ประกอบการได้เลย หรือเหมาะสำหรับคนที่ทำ portfolio แบบฝึกงานสมัครเรียนอะไรอย่างนี้ที่เขาแบบเป็นออนไลน์เนาะ ก็สามารถทำในนี้ได้เหมือนกัน ไม่ต้องมาแบบ อุ๊ย จะต้องทำอีบุ๊กทำยังไงทำยากแน่เลย ไม่เลยค่ะ ทำใน Canva แล้วกดแชร์มาในเว็บนี้ฟรี ง่ายนะคะ เหมาะไม่ได้แบบสำหรับแค่คนที่ทำเป็นผู้ประกอบการเท่านั้นนะคะ ก็สามารถแบบโอ้ ได้เยอะเลยนี่เห็นปะ <laughs> นี่นะคะ ก็ฝากไปด้วยนะคะกับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการสร้างป้ายบัญชีนะคะ หรือแบบทำป้ายบัญชี QR code สแกนโอนเงินอะไรอย่างงี้แบบน่ารักน่ารักเนาะสำหรับผู้ประกอบการทั้งหลายที่แบบลูกค้าอยากจะโอนเงินจ่ายไม่มีเงินสดอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็ต้องเป็นร้านค้าที่แบบรองรับทุกการชำระเงินนะคะ ก็ทำยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าได้เลยนะคะ